คุณก็อยู่ไปสิผมทำอะไรให้คุณอ่ะผมก็ตกปลาช่อนผมตกริมโขงตรงตรงเนี้ยริมน้ำเนี่ย คุณก็ให้ไปสิ คุณคิดว่าคุณซื้อไว้ยังไงน้ำโขงตรงเนี้ย
ก็คือเป็นที่ปล่อยปลาสำหรับคนที่มาทำบุญ
ไม่ได้คุณลงมาคุยกับผมก่อน
ครับ
เขามาเขามาปล่อยปลาได้ยังไง มาเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุยกันแป๊บนึงได้ครับได้ครับ
เขามาปล่อยที่ว่าเนี่ยเขามาทำบุญเขาเขาไม่ให้ตก
คุณรู้ คุณรู้พรก พระราชกำหนดข้อที่หกสิบห้ากับกับหนึ่งสี่สี่ไหมครับคุณรู้ไหมครับว่าปล่อยปลาเอเลี่ยนสปีชีส์ลงแม่น้ำโขงเนี่ย
ครับ
คุณคุณฟังผมก่อนนะ
อ่าอ่าโอเค
ผมขออธิบายก่อนนะเราเข้าใจแหละเราคุยกันได้ คือมันผิดกฎหมายนะครับมีโทษปรับสองล้านเอ้ยหนึ่งล้านบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็มีโทษจำคุกหนึ่งหรือสองปีผมจำไม่ได้
ครับครับผมครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ครับครับผมครับครับผม
ยินดีครับที่ที่เขาจะเอาตำรวจมาจับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาตกปลาดุกให้ดูนะครับคนปล่อยก็ปล่อยไปนะครับคนตกก็ตกไปนะครับผมไม่สนนะครับ ว่าไงนะเอาใหม่ดิ
มีหนังสือเชิญประชุมด้วย
ประชุมเรื่อง
ประชุมเรื่องนี้แหละครับเออปลาเอเลี่ยนนี่แหละ
อ่า
พรุ่งนี้ก็จะมีผู้ใหญ่ออกมาชี้แจง
ผู้ใหญ่นี่ใคร ใหญ่ใหญ่ขนาดไหนเนาะอืมเขาบอกผมว่าที่นี่เป็นเขตอภัยทานนะครับ
ก็ประมงจังหวัด
ผมถามชิว่าเขตอภัยทานนี้ต้องขอใครใครตอบผมได้ครับผมยกมือตอบให้ผมหน่อย อ่าเขตอภัยทานขอใคร ตอบผมได้ไหมพี่คุณพี่ใช่ไหมครับตอบผมได้ไหมครับเขตอภัยทานต้องขอใครใครต้องเป็นคนขอ
อันนี้อันนี้ผมยังตอบไม่ได้เพราะว่า
อ่ายังตอบไม่ได้เงียบไปก่อนครับทางงานผมพูดต่อเขตอภัยทานนี่เป็นต้องขึ้นอยู่กับพระมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัด ผมขอขอพูดเรื่องวัดก็ได้ครับ ตรงนี้ใช่วัดไหมครับ อย่าเอาความเชื่อมาคุยกับผมนะครับผมคุยเรื่องความจริง เปิดหน้าองค์ประกอบของวัดเลยครับวิกิพีเดียนะครับเปิดเลยครับ เราทำไมเปิดไม่ได้ครับ วัดมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ มีศาลามีเมรุ อันนี้ไม่ใช่วัดอันนี้คือเจดีย์ครับเจดีย์คืออะไร เจดีย์คือสิ่งก่อสร้างที่ทำให้ผู้คนนับถือมันก็แค่นั้นนี่ไม่ใช่ท่าน้ำวัดนี่ตั้งกันเองทั้งนั้น ผมบอกคุณแล้วมันไม่ใช่ อย่ามโนเอาความจริงมาคุยกันคุณรู้ใช่ไหมมันไม่ใช่คลองข้างทางข้างวัดแม่น้ำระดับโลกคุณส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศระดับโลกขนาดไหนที่ต่างประเทศปลาเอเลี่ยนสปีชีส์ลงแม่น้ำไปอ่ะเขาเขาโอ้โหเขาแทบจะสูบแม่น้ำเขาออกเลยอ่ะ มันน่าน่ากลัวขนาดนั้นเลยคุณรู้ไหม พวกคุณตกปลาอะไรตกปลาน้ำโขงเอาไปกินผมตกปลาอะไรผมตกปลาเอเลี่ยนเพื่อเอาออก ผมเป็นตัวเล็กๆคนเดียวกฎหมายมันต้องสั่งทำลายทันทีคุณดูได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผมจะเอา จะทำบุญ ผมเอาเสือไปปล่อยไว้กรงไก่บ้านคุณคุณโอเคไหมส่วนที่เขตอภัยทานก็พี่เขาก็บอกแล้วว่ามันยังไม่มีทางวัดธาตุยังไม่ได้ทำคือที่ตกกันอ่ะ
ทำแล้ว นี่มีป้ายด้วย
มีแค่ป้ายครับเขายังไม่ได้ขอไปเชื่อผม
เขตอภัยทานห่างกี่เมตรกี่เมตรให้มาปักป้ายให้ชัดเจนตอนนี้ป้ายมันมีจริงแต่ยื่นขอไม่ถูกต้องนะครับพันปลาก็หาพันปลาที่เหมาะสม
ใช่ครับ ถูกต้อง
นะครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่ทางผู้ร้องเขาขอผมขออนุญาต
ใช่ครับ ใครตอบผมได้มั่ง ใครยกกล้ายกมือบอกว่ามันไม่ผิด แล้วไปเจอกับผมที่ศาลเลย การปล่อยปลาเอเลี่ยนสปีชีส์นะ ใครในนี้กล้าบอกผมว่ามันไม่ผิด ผมขอคนกล้าหนึ่งคนผมจะได้เอาเรื่องให้ถูก ถ้าจะมาพูดไปพูดมามันน่ารำคาญครับมันมีกฎหมายพลกพลกคือพระราชกำหนดของในหลวงนะครับ ผมไม่ได้เก่งแต่ผมมีหลักฐานผมเชื่อผมเชื่อมั่นในความจริง
พระราชกำหนดนี่ก็คือบ่ต้องไปผ่านคณะรัฐมนตรีบ่ไปต้องไปผ่านสภา นายกนี่ทูลเกล้านี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกาศใช้ได้เลย
ขันผมก็ไม่ได้จบกฎหมายนะครับผมเพียงแต่อยากอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะครับของจังหวัดหนองคายนะครับผมเป็นคนหนองคายโดยกำเนิดนะครับเป็นนักตกปลาเชิงอนุรักษ์
เออดีแล้ว
เราเราพูดผิดแล้วว่าอนุรักษ์ป่านะ
ผมตกปลาปลาปลาแม่น้ำปลาแม่น้ำปลาดุกไม่ใช่ปลาแม่น้ำโขงปลาปลาหมอไม่ใช่ปลาแม่น้ำโขง
มาตกเอาปลาหิ้วไปทุกวัน เราเลยมีอคติกับเขา
ผมอนุรักษ์ปลาแม่น้ำโขงพวกคุณก็ตกถูกไหมครับหรือคุณจะดูหลักฐาน
ผมตกตรงไหน
ไม่ผมบอกว่าแค่ครับอ่ะมีผมมีวิดีโอเลยไม่ต้องห่วง
เอาเอาเอารูปถ่ายมาดิ เออเอามาเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเอาวิดีโอให้พี่ดูนะแพที่บอกว่า
มาเลย
อภัยทานนะครับ ดูเอานะครับ ตกกันเป็นล่ำเป็นสันเลยครับนี่หนึ่งคัน นี่หนึ่งคัน <laughs> อภัยทานเหลือเกินนะครับ ด้านหลังนั่นอีกคันนึงนะครับเป็นเบ็ดฝรั่งนะฮะ <laughs> อุ้ยอ๋อนี่นะครับสังเกตนะครับแพนะครับ เจ้าของแพก็ตกปลาดุกนะครับ <laughs> แล้วก็มาบอกผมว่าอภัยทานนะครับ โอ้โห มันใช่เหรอครับ คนอื่นทำไม่ได้นะครับตัวเองตกได้นะครับเออแปลกนะครับแปลกผมมีหลักฐานที่คนที่แพนี้ตกปลาอยู่นะครับ
เออหลักฐานกับหลักฐานโนดไทยบ้านบ่มักเข้าบททุกคนร่วมตัวกันเลย
ตกแล้วแล้วแล้วเจ้าตกได้บ่ผิดบ่เจ้าตกแล้วบ่ผิดบ่
เออ
ผิดอะไรอ่ะไม่
ฮะ
เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นของ
ผิดตรงไหนอ่ะครับ
เอาพวกเขาตกอยู่แพนี่ผิดเหรอถ้างั้นน่ะ
ชาวบ้าน
เอาแล้วแล้วเขาไม่ได้บอกว่าผิดแล้วผมผิดเหรอ
เอานั่งลงกันตาตา
<laughs> แล้วผมผิดตรงไหนอะครับ
เดี๋ยวผมจะแนะนำนิดนึง
กูผิดตรงไหนตกอยู่แพกูน่ะ
เอา ผมเห็นการกระทำความผิด
ผมอยู่นี่แหละ
เออโอเค
ก็เป็นเพราะเรานั่นแหละมาตกที่นี่เขาถึงได้ตัวอย่าง
อะไรอ่ะ
มามาทุกวันเอาตะกร้ามาด้วย
เออโอเคผมจะมาไม่มามันเรื่องของผมมันสิทธิ์ของผมเนาะ
อันนี้เรื่องตกไม่ตกก็เรื่องของเขา
ก็ก็ใช่ก็ใช่ก็เรื่องของเขาก็ถูกไงถูกไงถูกไงเพราะจะต้องการอะไร เพราะจะถามอะไร
ถามว่าเราโกรธใช่ไหมที่เขาไม่ให้เรามาหาปลาอยู่นี่
จะผมจะโกรธไม่โกรธมันเป็นสิทธิ์ของผมผมร้องเรียนการกระทำความผิด พ่อเข้าใจไหมครับ มีการกระทำความผิด แล้วผมก็ร้องเรียนไป
แล้วเราทำผิดไหม
ผมจะทำผิดผมจะทำผิดเรื่องอะไร
เอาก็คนไปตกปลาคนอื่นเขาตกปลาเขาผิด
อ่ะแล้วผมแล้วผมผิดเรื่องอะไรครับคุณพ่อผมผิดเรื่องอะไร
แล้วเราผิดไม่ผิดเลย เอาแล้วคนที่เขาตกปลาอย่างนี้เขาผิดเรื่องอะไร
ก็ไม่ได้ผิดนี่ผมก็ไม่ได้ว่าเขาผิดนี่ ผมว่าตกก็ตกเหมือนกันผมก็ไม่ได้ผิดนี่ผมไม่ได้ว่าผิด
แล้วผมว่าคุณผิดไหม
ไม่ว่าอะไรผมผมไม่เข้าใจคุณพูดเรื่องอะไร
ผมไม่ได้ว่าคุณผิดคุณโกรธใช่ไหมที่เขาห้ามให้คุณมาตกปลา
ผมจะโกรธมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของผมไงนี่คือฝูงปลาดุกนะครับ เป็นหมื่นๆตัวเลยฮะ เชิญทำบุญให้อาหารปลานะครับถุงละสิบบาทนะครับนี่ฮะชัดเจนครับนี่ครับหนึ่งถุงถุงละสิบบาทครับ เลี้ยงปลาดุกครับ
อึดตายบ่มีแนวส่งลูกเรียนบ่มีลูกบ่มีแนวกิน
เข้าใจว่ามันผล
คือคนมาทำบุญคันบ่มีป่ายเขาปล่อยเขาก็บ่มาเออ
ส่งผลกระทบครับ
อันนี้เขาอยากมาทำบุญ เจ้าเว้าผิดแล้วที่แบบว่า
ไม่ไม่ผิดหรอกผมพูดไม่ผิดหรอก
วัด วัดนี่นะบ่มีคนนับถือนะเบิดบ้านเบิดเมือง
เอาความจริงมาคุยกัน
แล้วพอหักข้อตายแน่
ความจริงคืออย่างล่ะว่าว่าด้วยความจริง
เออ เออ
ถ้าถ้างดปล่อยปลาแล้วจะซื้อข้าวมาให้พวกแม่ค้ากินไหม
อย่าอย่าชี้หน้าผมครับขออนุญาตทำไมนะครับ ทำไมนะครับ
จะซื้อข้าวมาให้พวกนี้กินไหม
มันไม่มันคนละประเด็นแล้วครับมันผมผมพูดถึงว่าความถูกต้องกับอันนี้ความเหมาะหรือไม่เหมาะถ้ามันไม่เหมาะแล้วก็มาคุยกันไง
ถ้างดเนี่ย
ก็เราถึงต้องคุยกันวันนี้ไงครับ
เออเล่าละเว้าให้วัดเสียหาย
ของชุมชน
คณะกรรมการ
เบิดเลยพวกเจ้าเป็นกรรมการแบบใดบ่โต้แย้ง
โอ้ย พี่ๆประมงนี่รู้กฎหมายข้อพวกนี้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังส่งเสริมกันนะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับหนึ่งห้าเจ็ดหลังๆเปิดดูได้ครับผมแคปมาให้ดูเฉยๆครับ
อย่าว่าเบื่อมันตัวเขาเดียว
อ๋อขออนุญาตนะครับผมประชุมกันอยู่ครับ
เออ
พ่อขออนุญาตนะครับ
นี่ก็นั่งที่ประชุม
ขออนุญาตนะครับ
ให้เพิ่นฟังก่อน
ประชุมกันอยู่ครับผมเป็นคนพูดนะครับ ก็เราถึงต้องคุยกันวันนี้ไงครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมจะชนะคุณผมแค่ต้องการบอกว่าเราเปลี่ยนได้ไหมเราปรับได้ไหมเพื่อน้ำโขงของพวกเรา เพื่อเด็กมันข้างหน้าเราจะได้รู้ว่านี่คือปลาน้ำโขงนะลูกไม่ใช่มีภาพ วัวควายสมัยก่อนที่เราไม่เคยเห็นผมก็ไม่ได้เห็นแล้วควายตอนนี้มีตัวเป็นยังไง
มึงเพิ่งเกิดมึงจะเห็นบ่
เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อช่วยพูดดีๆให้ผมด้วยนะครับตอนนี้
เสนอเลยแต่ไม่ค้าขายป่าหยังแล้วเจ้าก็บ่ต้องมาซีดเบ็ดอยู่นี่เพราะว่าภาพพจน์บ่ดี
ผมผมไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวผม
มาบ่ได้ชาวบ้านนี่อันแอนตี้
ผมอ่ะไม่ได้ไม่ได้มีปัญหากับพ่อค้าแม่ค้าหรือพี่ๆอะไรสักคนเลยนะครับ
ปัญหาเลยล่ะ
เดี๋ยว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 
เออ
ให้ให้ให้พูดกับเวลาเพิ่นเพิ่นเวลาให้เว้าบ่เว้าเวลาเพิ่น
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะครับ
ฟัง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 ก่อน
ผมไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่
ผมมีเวลาหน่อย
ที่ผม ที่ผมมองเนี่ยผมเห็นว่าปลาดุกมันเป็นปลากินสัตว์
ท่านปลัดได้ไปแล้ว
มันเป็นปลากินสัตว์นะครับสัตว์สัตว์กินสัตว์นะครับมันก็จะพอน้ำมามาปุ๊บมันก็พัดพาปลาพวกเนี้ยไปกินสัตว์อื่นมันเราบอกไม่ได้หรอกครับว่าจะโดนคนจับไปหมดหรือว่ามันจะไม่ไปกินอย่างอื่นเลยมันไม่มีใครตอบได้หรอกครับแต่ผมแค่อยากจะบอกว่างดการปล่อยมันเถอะ
ติดราชการเนาะ
เห็นใจแม่น้ำโขงด้วยอย่างที่พี่เขาเสนอก็ถูกนะครับถ้าทำข้อกำหนดมาเลยปลานี่ปล่อยในแม่น้ำไหล พี่ประมงก็รู้อยู่แล้วปลาไหลไม่ควรปล่อยในแม่น้ำใหญ่มันต้องอยู่น้ำตื้นมีโคลนมีเลนให้มันเจาะรูอยู่อ่ะฮะมันไม่ควรนะครับ
ถ้าถ้างดปล่อยปลาแล้วจะซื้อข้าวมาให้พวกแม่ค้ากินไหม
อย่าอย่าชี้หน้าผมครับขออนุญาตทำไมนะครับ ทำไมนะครับ
จะซื้อข้าวมาให้พวกนี้กินไหม
มันไม่มันคนละประเด็นแล้วครับมันผมผมพูดถึงว่าความถูกต้องกับอันนี้ความเหมาะหรือไม่เหมาะถ้ามันไม่เหมาะแล้วก็มาคุยกันไง
ถ้างดเนี่ย
ก็เราถึงต้องคุยกันวันนี้ไงครับ เตาเอาขึ้นไปขายข้างบนอีก ตัวเท่าไหร่
ตัวตัวละร้อย
โอ้ยไม่เราขายให้แม่ค้าตัวเท่าไหร่ เราเราขายให้แม่ค้าตัวกี่บาท
นึกว่าตัวละร้อยยังว่า
เอาแล้วเขาไปขายกี่บาท โอ้โหเขาขายสองร้อยเลยเหรอ นักท่องเที่ยวซื้อลงมาปล่อยแล้วพี่เขาก็ตัดมานะครับไปขายให้ข้างบนนะครับตัวละร้อย แล้วแม่ค้าก็ขายตัวละสองร้อยให้ให้ลูกค้าคนต่อไปนะครับนี่นะครับพอเริ่มค่ำนะครับก็จะมีคนมาหาปลานะครับซึ่งอภัยทานก็ไม่จริงครับที่เขาพูดกันนะครับ อ่านไปก่อนนะครับใครสงสัยข้อไหนค่อยถามผมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายชัดๆให้อีกทีนะครับผมอยากจะรู้ว่าใครต้องรับผิดชอบเหตุการณ์แบบนี้ฮะ ใครจะสามารถเอาปลาเอเลี่ยนพวกนี้ออกได้ครับ ตอบผมทีครับ เราจะอยู่กันอย่างนี้จริงๆใช่ไหมครับเราจะหลับตาข้างเดียวกันอย่างนี้จริงๆใช่ไหม ผมทำให้พวกพี่อ่านแล้วนะครับพี่ลองอ่านดูเลยนะครับผมเชื่อว่าพี่พี่ประมงนี่รู้กฎหมายข้อพวกนี้ดีอยู่แล้วนะครับ พี่นักวิชาการพี่ผู้หญิงใช่ไหมครับผมรู้ว่าพี่น่าจะรู้เรื่องพวกนี้ดีนะครับ แต่ก็ยังส่งเสริมกันนะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับหนึ่งห้าเจ็ดหลังๆเปิดดูได้ครับ